กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ร้อนระอุตงตงโดนเละ สาวคนคุยร่วมวงขยี้เผยนิสัยแท้จริง แก้ไม่หาย ทำโลกโซเชียลร้อนฉ่า เพราะเมื่อล่าสุด สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก สมรัก คำสิงห์ คุณพ่อของเบส คำสิงห์ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเลิกราระหว่างลูกสาวกับตงตง ต้นสายปลายเหตุเกิดจากการนอกใจ สมรักเห็นช็อตที่ตงตง ง้างมือจะตบเบส แต่ก็ห้ามไว้ทัน หลังจากที่สมรักให้สัมภาษณ์โลกโซเชียลบอกว่า บอกเลยว่าลุกเป็นไฟ มีทั้งให้กำลังใจเบส และสมรักคนเป็นพ่อเจอแบบนี้ใครจะยอม และเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งเมื่อมีสาวคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ว่าแล้วสันดานแก้ไม่ได้หรอกทำใจ เขาเป็นมาตั้งนานแล้ว หล่อแค่หน้า เธอคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนเก่าตงตงแต่เป็นเพียงคนคุยเท่านั้น เธอยังบอกในคอมเมนต์อีกด้วยว่า หล่อแต่แบบเรี่ยราดไม่ไหว เอาเป็นว่าต้องรอให้ตงตงออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ